สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักประวัติประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์ครับ บนยอดภูสูง ท่ามกลางหมอกยามเช้า ปราสาทหินพนมรุ้ง ยืนหยัดเหนือกาลเวลา ก่อสร้างโดยอารยธรรมของโบราณ เพื่อบูชาพระศิวะ และเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คน ประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งเริ่มขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2481 เพื่อให้ชาวบ้านได้ร่วมกันนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำบุญ ถวายเครื่องสักการะ และสืบทอดวัฒนธรรม สิ่งมหัศจรรย์คือปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ลอดซุ้มประตู 15 บาน แสงสว่างส่องตรงทางเดินศักดิ์สิทธิ์ปีละเพียงไม่กี่ครั้ง ในงานจะมีขบวนแห่วัฒนธรรม การละเล่นพื้นบ้าน พิธีบวงสรวง และการแสดงศิลปะงดงาม ผู้คนจากทั่วสารทิศต่างมารวมตัวกันที่นี่ เพื่อสัมผัสความงามของประวัติศาสตร์ และซึมซับพลังศรัทธาที่ไม่เคยเลือนหาย เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า แสงสุดท้ายค่อยๆ จางหาย ปราสาทหินพนมรุ้งอาบไล้ด้วยแสงไฟนวลตา บรรยากาศยามค่ำคืน เงียบสงบแต่แฝงด้วยมนต์ขลัง แสงไฟพาดผ่านลวดลายสลักหินโบราณ เผยเรื่องราวแห่งตำนาน เสียงดนตรีพื้นบ้านดังแว่ว ผสานกับเสียงลมบนยอดภู ผู้คนแต่งกายด้วยชุดพื้นเมือง เดินเรียงรายขึ้นสู่ปราสาท ถือดอกไม้ธูปเทียน เพื่อร่วมพิธีบวงสรวงยามราตรี พิธีจุดไฟบูชาพระศิวะทำให้ทั่วทั้งบริเวณสว่างไสว แสงเทียนนับพันส่องประกายราวดวงดาวบนฟากฟ้า ยามค่ำคืนของงานนี้ไม่เพียงงดงามตระการตา แต่ยังอบอวลด้วยพลังศรัทธาและความผูกพันของผู้คน ที่สืบต่อกันมายาวนานดั่งแสงไฟที่ไม่มีวันดับ